สวัสดีค่ะ พบกับช่อง เม็กมอเตอร์คาร์ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพามา ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศตอนเย็นกันที่ ร้าน เม็กมอเตอร์คาร์ นะคะ คันนี้เราเพิ่งทำ สีเสร็จใหม่ๆเลย เพิ่งขึ้นคอกเสร็จทำสีใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง ล้างรถเพื่อที่จะ ส่งมอบรถให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ คันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลย เป็นรถรุ่น NPR 150 นะคะ ISUZU NPR 150 คันนี้นะคะ เตรียมส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้